คือประเทศไทยเราเนี่ยเคยในยุค เจ็ดสิบ เนี่ยเคยถูกมองว่าเป็นเสือของเอเชียตัวที่ ห้า ครับ แต่หลังจากนั้นมาเนี่ยเราก็ติดกับดักของรายได้ปานกลางมาตลอด คืออยากจะมองว่าอยากจะถามทุกคนว่าในมุมมองของการต่างประเทศเนี่ย เราจะดำเนินการอะไรได้บ้างในเชิงเศรษฐกิจและการค้าเนี่ยเพื่อให้ในที่สุดแล้วเนี่ยเราไล่กวดตามเสืออีก สี่ ตัวที่นำหน้าเราไปนานแล้ว อยากจะสอบถามทุกคนครับ อยากจะให้ พูดง่าย ๆ ก็คืออ่าถ้าย่อยคำถามมันก็คือในมุมมองของเศรษฐกิจและการค้าเนี่ยนโยบายต่างประเทศมันทำอะไรได้จริงๆไหมครับ
เรื่องเกี่ยวกับการค้าการลงทุนต่างๆนานาของประเทศไทย ศักยภาพมีไหมมี ทรัพยากรธรรมชาติเรามีไหมทรัพยากรต้นทุนต่างๆ เรามีไหมเรามี เพียงแต่ว่าปัญหามันอยู่ที่ว่าเรายังไม่สามารถทำให้เศรษฐกิจของในของประเทศเราเนี่ยที่ออกไปข้างนอกเนี่ยมันเป็นที่ยอมรับ credibility ของประเทศไทยของนักลงทุนของไทยเนี่ยมันยังไม่ถูกยอมรับมากมายนักมันกลับไปสู่สมมติฐานที่ผมได้บอกไว้ในเบื้องต้นว่า เราจะต้องพัฒนา empower ของเราขึ้นไปเป็น middle state ให้ได้ การจะทำอย่างนั้นได้เนี่ยเราต้องไปอยู่กรอบพหุภาคีเราต้องใช้ soft approach เพราะฉะนั้นในเรื่องเกี่ยวกับ guiding principle ของทางด้านธุรกิจ และเรื่องสิทธิมนุษยชน business for human rights มันจำเป็นจะต้องเข้ามาสอดรับกับพวกเรา เราจำเป็นต้องเอาสิ่งต่างๆ เหล่านี้ที่ยังมี guiding principle ของ ยู เอ็น ที่เขามีอยู่แล้วนะฮะในปี ห้าสิบสี่ ที่เขาทำมา และของประเทศไทยจริงๆตัว แนป เนี่ยตัว National Action Action Plan เนี่ยมันก็มีอยู่แล้ว คือจริงๆคอรมอมีเมื่อปี หกสิบสอง ว่าจะทำอย่างไรให้ธุรกิจกับสิทธิมนุษยชนเนี่ยมันเข้าร่วมกัน คือถ้าเราสามารถสร้าง credibility ของเราเนี่ยให้เกิดขึ้น จะสามารถทำให้ทั้งธุรกิจของเรา การค้าการลงทุนของเรา และออกไปต่างประเทศเนี่ยได้รับการยอมรับ อันนั้นแหละการลงทุนจะเข้ามา อันนั้นแหละเขี้ยวเล็บกรงเล็บต่างๆของไทยจะแข็งขึ้น
ครับ
อันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่เรามองครับผมครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ค่ะเชิญคุณโภคินค่ะ
คือคำถามเนี่ยนะครับ เราจะไปอยู่เวทีโลกไม่ได้ ถ้าตัวเราไม่แข็งแรงพอ ถ้าไม่ปรับข้างใน ผมขอแบบสรุปสรุปอย่างนี้ว่า เก้าสิบ กว่าปีมาเนี่ย สิ่งที่ชั่วร้ายของบ้านเมืองเนี่ย อันแรกคือความคิดและวัฒนธรรมแบบอำนาจนิยม ที่มันทำร้ายทุกอย่างหมดเลย วันนี้ก็เป็นอย่างนี้อยู่ โรงเรียนก็มีระบบโซตัส ผมเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยแบ่งเป็นสิงห์ดำสิงห์แดง ผมไม่เข้าใจเขาทำเพื่ออะไรกันนะ อันที่สองคือระบบราชการ ที่มาตอบรับวัฒนธรรมแบบนี้ อันนี้จึงกดทับประชาชนมโหฬารเลย งั้นสิ่งแรกที่เราต้องทำเนี่ยนะครับ ก็คือต้อง liberate และ empower ประชาชนก่อน เราต้องสร้างคน ถ้าเราสร้างคนไม่ได้ อย่าหวังว่าสร้างประเทศไปทำอะไรได้ต่อไป ถามว่าสร้างคนต้องทำอะไรบ้าง วันนี้คนตั้งแต่เด็กในครรภ์จนคนแก่เนี่ยเครียดหมด โดยเฉพาะคนตัวเล็ก ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมีกินไหม ลูกเข้าโรงเรียนจะมีสตังค์ไหม เราจะทำให้เขาหายเครียดได้อย่างไร เพื่อเขาจะพัฒนาตัวเองจะ up skill re skill ได้ เราจึงบอกว่าเด็กในครรภ์เนี่ยคุณต้องดูแลเขา สามพัน บาท จนกว่าเขาจะเข้าวัยเรียน วัยเรียนเด็ก สิบเจ็ด สิบแปด ก็จบได้ปริญญาตรี ตัดเวลาเรียนเราไปเลย สี่ ปี นะฮะ สุดท้ายเวลาเข้าสู่วัยทำงานเขาติดขัดที่อะไร เอาว่าผู้เอาผู้ประกอบการก่อนแล้วกัน ติดกฎระเบียบมากมายก่ายกอง บางพรรคอย่างพรรคก้าวไกลก็ต่อสู้ไอ้อะไรฮะคราฟต์เบียร์อย่างเงี้ยก็วนเวียนทั้งหมดเนี่ยเก้าสิบปีมันตอบโจทย์ทุนผูกขาดกับทุนพรรคพวกทั้งสิ้นไม่ว่ากลุ่มไหนมาก็วนเวียนอยู่แค่นี้และที่เขาประนีประนอมกันได้เนี่ยคือข้างบนนะข้างล่างประชาชนถูกทำให้เป็นสาวก ว่าฝ่ายโน้นทีฝ่ายนี้ทีแล้วบาดเจ็บล้มตายกันตลอดเวลาแล้วก็ ครั้งแล้วครั้งเล่าผมคิดว่า ถ้าเราไล่อย่างนี้ไปเรื่อยเราเราถึงเสนอว่ากฎระเบียบต้องใบอนุญาตตั้ง หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ย มาพักการบังคับใช้ไว้สัก หนึ่งพันสี่ร้อย ได้ไหมผมไล่ดูแล้วมันที่จะเป็นจริงๆเอาให้สักสองร้อยให้เขาทำมาหากินไปเลยมาจดแจ้งว่าจะทำรับปากว่าจะทำอย่างนี้เขาทำมาหากินได้เลยเขาขาดอะไรเขาขาดเงินเขาขาดองค์ความรู้เขาขาดตลาดเข้าไปเสริมตรงนี้คนทำมาหากินได้สุดท้ายเกษียณแล้ววันนี้ที่ยังจนก็เพราะระบบนี้มันกดทับเขาก็ให้เขาได้
อืม ค่ะ
ไม่ต้องจนให้ตรงนี้เข้าไปทั้งหมดนั้นไม่ได้ใช้ตังค์มากมายนะที่เราคำนวณประมาณ หกเจ็ด แสนล้านตัดงบประมาณมาตัดโน่นแต่มันทำได้ถ้าคุณทำให้คนเนี่ยเลิกเครียดเขาจะพัฒนาตัวเองต่อได้ เมื่อเขาพัฒนาตัวเองได้อย่างอื่นมันไปได้หมดเราถึงบอกว่าอันนี้ต้องทำถ้าไม่ทำไปแจกโน่นแจกนี่แจกนั่นแล้วมันชั่วคราวมันไม่ยั่งยืนนี่ก็คือผมขอสุดท้ายจบนิดเดียวนะครับว่าถ้าตรงนี้แล้วเนี่ยเราต้องทำอะไรต่อไป
อืม ค่ะ อ่า
สั้นๆนะที่ผมพูดตอนต้นนะประเทศเนี่ยจะพัฒนาเศรษฐกิจแบบไร้ทิศทางไม่ได้คุณต้องเก่งสี่เรื่องหลักก่อนหนึ่งเก่งเรื่องอาหารสองต้องเก่งเรื่องสุขภาพสามเก่งเรื่องท่องเที่ยวสี่ก็คือให้ location ของประเทศ เป็นเป็น hub ของการคมนาคมและโลจิสติกส์ทั้งหมดคลองไทยถ้าตัดได้ต้องตัด ถูกไหมฮะรถไฟต้องเอาลงมาจากความเร็วสูงจากทางคู่ให้คนในอนาคตเนี่ยนี่คือฐานเศรษฐกิจใหม่ทั้งหมดแล้วรอบๆคลองไทยเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ ภูเก็ตเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษเรื่องท่องเที่ยวผมก็ร่างกฎหมายไว้หมดการค้าชายแดนที่เราบอกมีมากมายเขามันไม่ค่อย work เพราะอะไรรู้ไหมครับแทบจะทุกเขตที่ผมว่าเนี่ยอยู่ใต้กฎอัยการศึกหมด
ค่ะ
สามจังหวัดชายแดนบวกสี่ห้าอำเภอสงขลารอบประเทศ ภายใต้กฎอัยการศึกทหารไปยึดไม่ต้องชดใช้สักบาท
อืม เดี๋ยวเรารอต่อรอบสองคุณโภคินเดี๋ยวต่อรอบสองค่ะ
ต้องยกเลิกไป ถูกครับ ถึงอยากจะให้ลองทำอันนี้ก่อนพอทำตรงนี้เสร็จเนี่ยไปโลกวิ่งมาหาเองไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งไปหาเขาขอบคุณครับ
อ่า ค่ะก็คือพัฒนาจากในประเทศก่อนคุณนพดลเชิญค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ ฮัลโหลครับรู้สึกอย่าเพิ่งพูดค่านะฮะพิธีกรครับ
ตกใจเหรอคะ
กดดันนิดหน่อยครับคือผมกราบเรียนอย่างนี้ครับว่า คำถามนี้คำถามกว้างแต่ผมจะตอบในแง่มุมผมแล้วกันนะครับผมคิดว่าประเด็นแรกเนี่ยเวลาเราจะไปแข่งกับ เพื่อนบ้านเนี่ยเหมือนไปแข่งกีฬาโอลิมปิกเราต้องแข็งแรงอย่างที่อาจารย์โภคินพูดถามว่าประเทศไทยมันต้องปฏิรูปเรื่องใหญ่ๆอะไรบ้างที่จะเพิ่มขีดความสามารถให้ประเทศหรือมีความได้เปรียบเชิงเปรียบเทียบ ผมว่าเรื่องแรกก็คือต้องสร้างประชาธิปไตยให้เกิดขึ้นในประเทศไทยเลยครับถ้าไม่มีเรื่องนี้เนี่ยเราก็จะมีผู้นำอย่างที่เราเห็นอยู่นะครับถ้าเอาเสียงสวที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งแล้วไปโหวตคุณก็จะได้ผู้นำที่อาจจะไม่มีคุณภาพในความเห็นของผมนะครับ ประเด็นที่สองคือเรื่องหลักนิติธรรมผมไม่ได้เน้นนิติรัฐนะฮะนิติรัฐเนี่ยมันก็จะยังไงก็ได้มันกฎหมาย แต่ประเด็นก็คือนิติธรรมมันต้องมีนิติธรรมมันเป็นต้นทุนในการดึงดูดนักลงทุนได้ดีที่สุดนะฮะถ้าทำสองเรื่องนี้ได้เพราะนั้นพรรคเพื่อไทยจึงเสนอให้มีสสรมาร่างรัฐธรรมนูญนะครับจากการเลือกตั้งประเด็นที่สองครับนอกจากประชาธิปไตยหลักนิติธรรมไม่พอเราต้องเน้นเรื่องของไอ้ human capital หรือจะเรียกว่าทุนมนุษย์เนี่ยผมว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับเรื่องการศึกษาเป็นไงครับแปดปีผ่านไปพิซซ่าเรายังตกต่ำคนผู้ภาษาอังกฤษเรายังล้าหลังเพราะฉะนั้นสองเรื่องนี้เป็นเรื่องการศึกษาสอนให้เด็กมี critical thinking มี creative thinking เนี่ยทำได้ครับฐานสมรรถนะทำได้เพราะนั้นเราต้องลงทุนในทุนมนุษย์ของเราอย่างมากเลยนะครับอันนี้ผมคิดว่าจำเป็นต้องทำ นี้มาประเด็นที่สามอย่างที่อาจารย์โภคินพูดอันนี้ไม่ได้ลอกการบ้านกันนะผมจดมาผมเขียนมาจากบ้านแล้ว คือเรื่องเรื่องศูนย์กลางโลจิสติกเนี่ยมันเป็นจุดแข็งเชิงเชิงภูมิศาสตร์ของเราเราต้องทำเราต้องทำต่อครับเพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยจึงมีนโยบายในการที่จะขยายทำให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการบินแห่งภูมิภาค ถ้าสิงคโปร์ทำได้ทำไมทำไม่ได้สิงคโปร์รอคิวสิบนาทีเราต้องรอคิวเจ็ดนาทีสิทำนองนี้นะฮะผ่าน immigration มันคือความมุ่งมั่นของผู้นำที่จะทำผมเคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศมาเนี่ยผมรู้เลยครับมันก็มีกุญแจกับรถนั่นแหละมันอยู่ที่คนขับว่าคุณมีประสิทธิภาพขับเป็นหรือไม่ไอ้ทฤษฎีมันรู้พอๆกันแต่ความสามารถและความมุ่งมั่นหรือ การทำงานที่มีประสิทธิภาพมันอาจจะต่างกันแต่นี่ผมมาขายนโยบายให้ท่านยังไม่ขาดนะฮะโอเค
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องโลจิสติกเนี่ยผมคิดว่าก็ยังยืนยันครับรถไฟความเร็วสูงเชื่อมจีนตอนใต้หนองคายต้องเร่งฮะคุณแปดปีคุณสร้างได้ไม่กี่กิโลนี่มันภาษาฝรั่งเขาเรียก
จะหมดแล้วครับ
scandalous ก็คือมันยอมรับไม่ได้ครับและนอกจากนั้นในการขนส่งสินค้าจากหนองคายมาลงแหลมฉบังเนี่ยโดยรถไฟความเร็วปานกลางขนส่ง cargo นะฮะเพราะนั้นอันนี้อันนี้ต้องรีบทำ สุดท้ายอีกสองประเด็นครับ
ขอ
นโยบายต่างประเทศ
ค่ะ
ประเด็นเดียวได้ไหมครับ
ในส่วน
<laughs> ขอประเด็นเดียวได้ไหมครับ
โอเคได้ครับ ผมคิดว่าเราต้องดูจุดแข็งของเราว่าเราจะเป็นฮับอะไร wellness เราเก่งนะฮะ อี วี ก็คือรถไฟฟ้าเราเก่ง แล้วก็เรื่องของ ศูนย์กลางทางด้านของการท่องเที่ยวเราเก่งที่สำคัญที่สุดอาหารไทยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ดีที่สุดเพราะนั้นเราต้องผลักดันเรื่องอาหารไทยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะเชิญคุณวรวีค่ะ เปิดเปิดไมค์ได้ไหมคะ โอเค
ฮัลโหลครับ
เอ่อเรา จะเป็นเสือตัว ที่ที่
ที่ห้า
ที่ห้าผ่านไปแล้วหรือเป็น
ผ่านไปแล้วครับ มีเสือแซงเราเยอะแล้ว
ครับ การที่จะเป็นเสือได้ต้องเป็นต้องต้องมีผู้นำต้องเป็นผู้นำที่ดีมันถึงจะเป็นเสือได้ถ้าถ้าผู้นำยังไม่มีคุณภาพไร้สมรรถภาพที่จะออกไปพูดจาหารือ ทำอะไรต่างๆใน ใน ในระดับสากลระดับนานาชาติได้เนี่ยผมว่า มันหมดความหวังนะฮะหมดหมดความหวังนะครับ ประเด็นหนึ่งที่ผมเห็นด้วยกับหลาย ๆ ท่านที่พูดถึงก็คือ การพัฒนาคน คนเนี่ยเป็นทรัพยากรที่สำคัญที่สุดนะ ผมพอดีผมอยู่ใน sport sector ในเรื่องของกีฬานะ กีฬาเนี่ย ให้ตัวอย่างในการพัฒนาคนมามากนะครับ เยอรมันแพ้สงคราม ญี่ปุ่นแพ้สงครามเขาใช้กีฬาพัฒนาคนนะครับ คนเนี่ย พลิกฟื้นขึ้นมากีฬาเนี่ยความจริงแล้ว บ้านเราให้ความสำคัญน้อยมากนะครับ จะเห็นได้ว่าการบริการสาธารณะด้านกีฬาเนี่ย แทบจะไม่ค่อยมีเลยนะเข้าถึงกีฬาเนี่ยเข้าถึงยากมาก นอกจากเอกชนโดดลงมาทำเรื่องนู้นเรื่องนี้นะสร้างสโมสรอะไรต่างๆเขาก็มีการลงทุนเขาเขาก็จะขีดวงอยู่ใน จำกัดในวงของเขานะครับ กีฬาทำไมผมพูดถึงเรื่องกีฬา กีฬาเนี่ยถ้าลูกหลานเราเล่นกีฬาเนี่ยเรารู้สึกยังไงรู้สึกดีใจแล้วรู้สึกปลอดภัยแล้ว
ค่ะ
นะครับ แล้วก็
ไม่ ยังพูดได้ต่อค่ะอัน
อ๋อ
<laughs> เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วย
ผมนึกว่าจะขัดอะไร <laughs> คือคือคือพอลูกหลานเราเล่นกีฬาเนี่ยเราสบายใจแล้วเป็นเราเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยเราสบายใจแล้วเออลูกหลานเราเล่นกีฬาแล้วเล่นกีฬาแล้วแล้วเกิดอะไรขึ้นนะ สุขภาพดี เพราะสุขภาพดีเนี่ย โอ้โหเราประหยัดเรื่องงบประมาณเรื่องการรักษาพยาบาลเรื่องบุคลากรด้าน แพทย์ท่านด้านพยาบาลอะไรต่างๆไปเยอะแยะมากเลยเราเสียงบประมาณเป็นแสนแสนล้านเนี่ยนะเรื่องนี้เพราะว่าคนเราไม่แข็งแรงไม่ให้ความสำคัญในเรื่องกีฬานะครับ ถัดไปในเรื่องของสังคม กีฬา ทำให้เด็กมีระเบียบวินัยอยู่เป็นหมู่เป็นพวกรู้จักการคบคนอะไรต่างๆไม่
อืม
เบี่ยงเบนไปในเรื่องของอบายมุข งบประมาณที่เราทุ่มเทไปในเรื่องของการต่อต้านยาเสพติดเนี่ยมากมายมหาศาล ถ้าเด็กเล่นกีฬาเนี่ยงบประมาณพวกนี้เนี่ยเราเอาไปใช้อย่างอื่นได้เยอะแยะ
ก็คือสนับสนุนเรื่องของกีฬา
ครับ
พัฒนาคนผมผมผมพูดถึงการพัฒนาคนโดยใช้กีฬาใช้กีฬาพัฒนาคนนะครับ
พัฒนาคนพัฒนาคนยกตัวอย่างอ่า ค่ะ
ในในสุดท้ายต่ออีกนิดหนึ่งคือเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยเดี๋ยวนี้นักกีฬา ถ้าจบปริญญาตรีได้หมื่นห้าถ้าเป็นนักกีฬาที่มีความสามารถเนี่ย ยกตัวอย่าง ฟุตบอลนะที่เราอยู่ในแล้วตอนนี้เด็กเล็กหันมาผู้ปกครองให้การสนับสนุนอย่างมากเลยให้ให้ให้หันมาเล่นกีฬาฟุตบอลเนี่ย เล่นในระดับลีกบ้านเราเนี่ย เริ่มก็สามสี่หมื่นแล้วนะครับ
เดี๋ยวต้องตัดแล้วครับ
ในระดับ ในในระดับสูงสูงขึ้นไปเนี่ยนะ
<laughs> ครับ
ระดับ พรีเมียร์ลีกเนี่ยได้เป็นแสนแสนนะแปดเก้าแสนเพราะฉะนั้นเนี่ยผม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 จะเน้นตรงนี้ว่าการพัฒนาคนเนี่ยสำคัญที่สุด
ค่ะ คะ
ครับ
ถ้าเราอยากจะเป็นเสือตัวที่ห้าตัวที่หกเนี่ยเราต้องพัฒนาคนนะครับ
อืม
ครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะเชิญคุณเกียรติค่ะ
คุณเกียรติครับ
ผมเคยเป็นนักตะกร้อของมหาวิทยาลัยฮะ มาเดินผิดทางไปนิด เวทีนี้น่ารักมากเลยครับ moderator
ยังไงคะ
คือเราตอบไม่ตรงคำถามก็ไม่ว่าเลยสักคำ
ค่ะ
ผมงงมากครับคำถามคุณพูดเรื่องหนึ่ง
ไม่ไม่กำกำลัง กำลังกำลังจะพูด
โอ้โห
กำลังจะทวนคำถามพอดีว่าเรากำลังจะพูดถึงแผนพัฒนาเศรษฐกิจเพื่อให้แข่งขันตลาดโลก
เรากำลังจะบอกเรื่องเศรษฐกิจกับการต่างประเทศการต่างประเทศจะช่วยเศรษฐกิจยังไงได้บ้าง
ครับ
เนี่ยจะจะ
ครับ
ใช่ไหมครับ
จะจะพูดตอนนี้แหละค่ะพี่
เออ แล้วที่ผ่านมาผมผมนึกว่าผมผิดเวทีฮะ
อ่ะคุณเกียรติเอาให้ตรงเลยครับ ครับ
เอางี้ตอบง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ เราล้าหลังเพราะอะไรที่ผ่านมาในสิบปี ผมเป็นคนเริ่ม เอฟ ที เอ ไทย อี ยู ครับ แล้วทำไมถึงหยุดเจรจาปฏิวัติครับ ง่ายๆแค่นี้ครับ ถ้าวันนั้น เราเจรจาต่อ framework อนุมัติโดยสองฝ่ายแล้วรัฐบาลไทยสภาไทยอนุมัติแล้ว สหภาพยุโรปอนุมัติแล้ว เริ่มเจรจากำลังจะเริ่ม ปฏิวัติ พอปฏิวัติปั๊บก็หยุดหมดนะครับ นี่คือเหตุผลจริงๆนะครับถ้าไม่เช่นนั้น เราจะนำหน้าเวียดนามครับ ทั้งในเรื่องของเรามีสิบ สิบสาม สิบสี่ข้อตกลงสิบแปดประเทศเวียดนามมีสิบสี่ข้อตกลงห้าสิบสี่ประเทศ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองนี่คืออุปสรรคนะครับ จะอยู่ในเวทีโลกปฏิวัติเรื่อยๆไม่ได้ครับ เพราะมันหยุดชะงักหมดนะครับอันที่สองก็คือว่าถามว่านโยบายชัดไหมผมมีอีก หลายเรื่องมากที่วางแผนไว้แล้วการลงทุนเชิงยุทธศาสตร์ในตลาดยุทธศาสตร์ ผมยกตัวอย่างคลังสินค้าคลังสำรองอาหารที่ตะวันออกกลางอันนั้นแค่นำร่องนะครับ ถ้าเราทำเช่นนั้นเจรจาเสร็จแล้วทำได้ด้วย ไม่ต้องใช้เงินด้วยแต่ไม่ทำต่อนี่คือรัฐบาลบางช่วงบางตอนมีทัศนคติที่ว่าคนหนึ่งเคยเริ่มไว้ข้าพเจ้าไม่เอาต้องเลิกฮะ รัฐบาลอย่างนั้นไม่ดี
ครับ
อันที่สามเนี่ย พอรู้ไหมครับคลังสำรองอาหารทำให้เราขายข้าวได้ราคาเท่าไหร่รู้ไหมครับราคาดีมาก สามหมื่นห้าพัน ล้านต่อปี ผมเอากลุ่มก่อสร้างไปต่างประเทศไปเปิดตลาดที่ตะวันออกกลางที่อินเดียที่บังกลาเทศที่เวียดนามแสนห้าหมื่นล้านครับในตลาดที่เราไม่เคยไป ไม่ต้องใช้เงินสักบาทใช้ค่าค่าเดินทางของรัฐบาลเห็นไหมครับถ้าเชิงรุกทำเป็นทำได้สร้างรายได้ให้ประเทศได้ง่ายมากนะครับ นั่นนำร่องใช่ไหมครับผมสามารถจะไปสร้างคลังสำรองอาหารที่ แอฟริกาผมสามารถสร้างคลังสำรองอาหารที่ลาตินอเมริกา ทำได้ครับ
ครับโอเค
อ่ะสุดท้าย
สุดท้ายแล้วครับ
เราก็ต้องเก่งแข่งแบบเก่งแข่งแบบรู้ตลาด ปรับโครงสร้างภายในเนี่ยสำคัญอย่างยิ่งครับอนาคตของโลกไม่ใช่ขายข้าวกระสอบขอร้องต้องเลิกคิดขายข้าวกระสอบ ทราบไหมครับ Ready Meals ของยุโรปเรากำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขายข้าวกระสอบกำไร สามเปอร์เซ็นต์ ผมไปเจรจาเปิดตลาดที่อังกฤษ เปิดตลาดที่สหภาพยุโรป พร้อมรับข้าวอาหารสำเร็จรูป อาหาร freezer meal ของประเทศไทยได้กำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปคุยกับสถาบันอาหารเรียบร้อยแล้ว เริ่มคุยกับภาคเอกชนแล้ว สภาหอการค้า เอาด้วยแล้ว แต่เราไปช้า รัฐบาลไม่ค่อยสนับสนุน
อืม
ครับ
รัฐบาลที่ผ่านมานะ อันนี้ก็ถ้าพรรคประชาธิปัตย์มีโอกาสเป็นแกนนำก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะ
ค่ะ
โอเคครับ
ครับ ก็ปรับโครงสร้าง
ค่ะ
ขอแล้วครับ
เศรษฐกิจปรับโครงสร้าง และก็ ทำให้ทุกอย่างมีคุณภาพครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณคุณเกียรติที่ตบประเด็นเข้ามาในเรื่องของเศรษฐกิจระหว่างประเทศอะไรนะคะ
ครับขอบคุณครับ
เชิญค่ะ
พูดยาวนะ
<laughs>
ถ้าพูดอย่างนี้พูดยาวนะ
อันนี้ปล่อยๆไปดีกว่าครับปล่อยๆไปดีกว่าคนละเวทีกัน <laughs> นี่คนละเวที ผมว่าไอ้ฝุ่นที่เราสำลักอยู่ทุกวันนี้มันไม่ใช่แค่ พี เอ็ม สองจุดห้า มันเป็นฝุ่นที่สิงคโปร์ไต้หวันเกาหลีใต้มาเลเซียทิ้งตลบไว้ให้เราสำลักเพราะว่าเขาวิ่งหนีเราไปไกลแล้วผมแค่ขอยกตัวอย่างเกาหลีใต้นะครับพูดในสามประเด็นว่าทำไมเราไม่สามารถแข่งขันในเวทีโลกได้ในเรื่องเศรษฐกิจ ประเด็นแรกก็คือว่าเราต้องเข้าใจประวัติศาสตร์นิดหนึ่งเกาหลีใต้กับประเทศไทยยุคสงครามเย็นนี่คล้ายกันมากจนเหมือนกันเผด็จการเหมือนกัน แต่พอสงครามเย็นสิ้นสุดแล้วเขาก็วิ่งไปนู่นใช้เวลาสามสิบปีมาเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วส่วนประเทศไทยสงครามเย็นสิ้นสุดแล้วเราก็จะวิ่งเหมือนกันแต่เราสะดุดหกล้มหัวขมำสามครั้ง เพราะเรามีรัฐประหารสามครั้ง ประเด็นแรกก็คือทหารเป็นอุปสรรค ทำให้เราไม่สามารถพัฒนาได้ ประเด็นที่สองเศรษฐกิจระบบเศรษฐกิจ แต่ก่อนเกาหลีใต้เศรษฐกิจผูกขาดโดยทุนใหญ่ที่เขาเรียกว่าเชโบล แต่หลังจากนั้นเขารื้อโครงสร้างเชโบล ทุกวันนี้เกาหลีใต้เศรษฐกิจแบ่งระหว่างทุนใหญ่กับ เอส เอ็ม อี ห้าสิบ ห้าสิบ เขาถึงพัฒนาได้เขาถึงไม่เหลื่อมล้ำเท่าเรา คุณภาพชีวิตเขาถึงดีเขาแบ่งกัน ห้าสิบ ห้าสิบ แต่ของประเทศไทยเท่าไหร่นะครับ เจ็ดสิบ สามสิบ ไล่สามสิบที่เป็น เอส เอ็ม อี ไทยเนี่ย S ก็ไม่ใช่ M ก็ไม่ใช่ มันไซส์ไมโคร ระดับจิ๋ว เข้าถึงแหล่งทุนก็ไม่ได้ต้นทุนก็สูง ตายล้มละเลระนาด เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลา นี่คืออีกเหตุผลที่เราพัฒนาไม่ได้ อีกเหตุผลหนึ่งก็คือ ประเทศที่พัฒนาไปแล้วเขาเปลี่ยนโครงสร้างเศรษฐกิจของเขาเขาไม่ใช่โรงงานแรงงานของโลกอีกต่อไป เขาวิวัฒนาการมาเป็น Creative Economy เขาใช้ Soft Power อย่างเกาหลีใต้ แต่ประเทศไทยเราอยากจะพัฒนาแต่เราก็ยังแข่งขันที่จะเป็นโรงงานของโลกซึ่งก็ผลิตมลพิษทำให้เราสำลักอยู่นั่นแหละ และเราก็ยังเถียงกันไม่ตกว่าค่าแรงขั้นต่ำควรจะเป็นยังไงแต่ถ้าเราจะเป็นเศรษฐกิจที่พัฒนาเราต้องเลิกคิดเป็นโรงงานของโลกแล้ว เราต้องพัฒนาเป็น Creative Economy แต่เราจะทำยังไงในเมื่อโครงสร้างรัฐเป็นอย่างนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ ถ้าคุณจะเป็น Creative Economy ถ้าคุณจะทำ Soft Power อุตสาหกรรมบันเทิงสำคัญมาก แต่เรายังมีกฎหมายเขียนไว้เลยว่า หนังไทยอ่ะ ถ้ามีคอนเทนต์ที่เป็นบ่อนทำลายกับศีลธรรมอันดีงาม เป็นบ่อนทำลาย ความสงบสุขมั่นคงของรัฐ เป็นบ่อนทำลายเกียรติภูมิของประเทศไทย คุณจะถูกแบน คุณจะถูกลบ คุณจะถูกทิ้ง คุณจะถูกสั่งห้ามฉาย และเราจะ Creative Economy อะไร กองเซ็นเซอร์ที่ตรวจหนังประกอบด้วยใครบ้าง ขาประจำนะครับ เวลาตรวจหนังกองเซ็นเซอร์จะเรียกมาหนึ่งตัวแทนศาสนาพุทธ สองตัวแทนตำรวจ สามตัวแทนทหาร ทั้งสามคนทรงผมเดียวกับผมเลย
ค่ะเดี๋ยวรบกวนคุณวรนัยสรุปนิดนึง สั้นๆค่ะ
ใกล้แล้วจ้ะใกล้แล้วจ้ะ
เวลามันน้อยอ่ะ
ประเด็นก็คือว่าทุกอย่างที่เป็นอยู่ณปัจจุบันไม่มีอะไรอำนวย วิสัยทัศน์วิสัยทัศน์ผิดยุทธศาสตร์ผิดโครงสร้างผิด เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะพัฒนาเหมือนประเทศอื่นเขา เราต้องรื้อและแก้และวิวัฒนาการโครงสร้างของประเทศไทยขอบคุณครับ
ครับ
เชิญค่ะคุณพลอยนภัส
พูดถึงเรื่องโครงสร้างเหมือนกันค่ะ <laughs> สำหรับประเทศไทยนะคะ ถ้าเราจะไปแข่งขันกับเวทีนานาชาติได้เนี่ย สิ่งที่เราจะต้องคิดถึงเลยเนี่ย คือเราต้องมีการแข่งขันแบบที่เราต้องมีตัวตน แล้วต้องการแข่งขันแบบที่เราต้องมองว่าอะไรที่เราได้เปรียบ เราถึงจะไปแข่งกับเขา ไอ้ที่เราไม่ได้เปรียบอะไม่ต้องไปแข่ง เราต้องไอ้ที่ยังไม่ได้เปรียบเราต้องพัฒนา แต่ที่เราได้เปรียบอะเราถึงจะเอาไปแข่งกับเขา ซึ่งภาษาอังกฤษง่ายๆเลยค่ะ คือ comparative advantage วันนี้นะคะ ประเทศไทยเราเหมือนยังเดินอยู่ในเขาวงกตอะเพราะว่าเราตื่นเต้นเหลือเกินกับการที่เรามี ตัวเลขในการส่งออกหลายหลายล้านหลายพันล้านในการที่เรา แต่ตัวเลขการส่งออกตรงนั้นอะคือ เรานำเข้าวัตถุดิบเข้ามา แล้วเรามาผลิต เช่น สินค้าพวกอิเล็กทรอนิกส์เป็นต้น เราต้องนำเข้าเกือบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราไม่ได้ใช้วัตถุดิบไทย เสร็จแล้วเราก็ส่งออกไป สิ่งที่ประเทศไทยได้คืออะไร ได้ค่าแรงงาน ได้ค่าภาษีเล็กน้อย แต่ว่าวันหนึ่งพออย่างเงี้ยค่าค่าไฟเริ่มแพง ค่าแรงงานเริ่มแพง หรือแม้กระทั่งว่าเขาหมดสัมปทานในประเทศไทยไปแล้วเนี่ย เขาออกไป สิ่งที่เหลือทิ้งไว้กับประเทศไทยคืออะไร กากขยะ สารพิษต่างๆที่หลงเหลืออยู่ในกับกับประเทศไทย แล้วเรายังจะรู้สึกว่าเราภูมิใจกับการที่ตัวเลขของเราส่งออกไปเป็นหลักหมื่นล้านแสนล้านกับเรื่องพวกนี้หรือเปล่า อันนี้ต้องตั้งคำถามนะ แล้วก็ สิ่งที่พรรคเพื่อชาติอยากจะทำคือเราจะชูในสิ่งที่เรามีวัตถุดิบที่ดีและเรามาต่อยอด พรรคเพื่อชาติเรียกสิ่งนี้ว่าปฏิวัติเขียว คือการที่ทำให้ประเทศไทยเราเนี่ยเป็นแหล่งอาหารโลก ไม่ปฏิวัติเขียวเราอาจจะไม่ได้พูดถึงเรื่องทหารซะทีเดียวนะ แต่ว่าตอนนี้เราพูดถึงว่าเราต้องการที่จะเปลี่ยนเค้าโครงเศรษฐกิจนำเกษตรกรรมนำเศรษฐกิจของประเทศไทยนำสิ่งที่เรามีอยู่เป็นทุนเดิมเนี่ยในเรื่องของสิ่งแวดล้อม เช่น ด้านสมุนไพรก็ดี ด้านจุลินทรีย์ microorganism ต่างๆ ทั้งหลายเนี่ยมาทำมาหากินให้ได้ แต่ที่ผ่านมาเราติดกับดักเพราะอะไร ไม่เคยมีการวิจัยและพัฒนาเรื่องนี้อย่างจริงจัง เรื่องนี้เลยกลายเป็นเรื่องที่ตกอยู่ในกลุ่มทุนแค่บางกลุ่ม การผูกมัดอยู่แค่บางกลุ่ม ที่เขามีศักยภาพทำได้ วันนี้ประเทศไทยเรามีคนเก่งเยอะแยะมากมายค่ะ ได้ทุนไปเรียนต่างประเทศกลับมาถูกซื้อตัว ไม่ใช่ถูกทำงานให้กับรัฐ แล้วรัฐจะพัฒนาได้ยังไง องค์ความรู้ของประเทศจะพัฒนาได้ยังไง สิ่งที่พรรคเพื่อชาตินะคะที่ต้องการที่จะทำให้รากฐานเศรษฐกิจของไทยดีขึ้นเลยเนี่ยเราจะทำอยู่สามประการค่ะหนึ่งต้องส่งเสริมการผลิตที่ใช้ปัจจัยและวัตถุดิบภายในประเทศ แล้วก็สามารถที่จะอันที่สองคือสามารถที่จะส่งเสริมงานวิจัยและพัฒนาต่อยอดเป็นมูลค่าให้กับประเทศไทย อย่างที่สามเลยคือว่า คนไทยตาดำๆตัวเล็กๆ ผู้ประกอบการตัวเล็กๆเนี่ยจะต้องเข้าถึงแหล่งทุน และองค์ความรู้ที่เขาสามารถไปต่อยอดตรงนี้ได้ วันนี้ประเทศไทยเราถูกติดกับดักกวาดต้อนทุกคนเข้าสู่ในอุตสาหกรรม แล้วทำให้เราติดกับดักค่าครองชีพอยู่ทุกวันนี้ เราต้องมาพูดถึงเรื่องแรงงานขั้นต่ำกัน แต่วันนี้เราไม่มีการพูดถึงการ upgrade skill กันเลย
ครับ
สิ่งที่พรรคเพื่อชาติจะทำนะคะ คือหนึ่งเราต้องสร้าง human capacity building คนไทยทุกคน เด็กไทยทุกคนนักเรียนไทยทุกคนต้องพูดภาษาอังกฤษได้
ขอสรุปเร็วๆได้ไหมครับ ต้องขอสรุปเร็วๆแล้วครับ
สรุปเร็ว
บรรทัดสุดท้ายแล้วค่ะ
ครับ
ต้องพูดภาษาอังกฤษได้เพราะอะไร นี่เป็นการเปิดโอกาสในชีวิตให้กับประเทศและบุคคลของเราทรัพยากรมนุษย์ของเราทุกคนนะคะ เรื่องที่สองคือการเปลี่ยนแปลงเค้าโครงเศรษฐกิจ เราต้องเลิกคิดในการว่าเอาคนเข้าสู่โรงงาน แต่เราจะทำยังไงให้เกษตรกรรมนำเศรษฐกิจของประเทศไทยให้ไปสู่เวทีโลกอย่างยั่งยืนได้ค่ะ
ๆค่ะขอบคุณค่ะคุณช่อค่ะ
ขอบคุณครับ
รอนานรอนาน
เพราะว่าพูดเป็นคนสุดท้ายจะพูดสั้นเพราะว่ารู้ว่าเวลาหมดแล้วนะคะ คำตอบเดียวคำตอบเดียวของการพ้นจากกับดักรายได้ปานกลางของทุกประเทศในโลกนี้ ผ่านข้อพิสูจน์มาหมดแล้วนะคะว่าคือคำว่านวัตกรรม เพราะฉะนั้นนวัตกรรมไม่อยู่ดีๆเกิดขึ้นโดยเฉพาะประเทศที่อัตราการใช้งบประมาณเกี่ยวกับ อาร์ แอนด์ ดี อยู่ที่ไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณทั้งหมดของประเทศ แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะมีนวัตกรรมเป็นของตัวเองและนี่คือเหตุผลที่ทำไมเราไม่พ้นกับดักรายได้ปานกลางสักทีวิธีได้มาซึ่งนวัตกรรมคืออะไรสำหรับประเทศไทยนะคะข้อเสนอของพรรคก้าวไกลก็คือ คุณสามารถหามันได้จากทั้งในประเทศและนอกประเทศพูดจากนอกประเทศก่อนเพราะว่านี่คือนโยบายต่างประเทศนะคะเวทีนโยบายต่างประเทศเราเล็งเห็นอะไรที่เป็นศักยภาพในการดึงนวัตกรรมเรามีสิ่งที่เรียกว่า offset ใน defense trade นะคะในอุตสาหอุตสาหกรรมความมั่นคงนะคะธุรกิจด้านความมั่นคงเราสามารถดึงนวัตกรรมเข้ามาได้โดยการทำสัญญา offset กับบริษัทที่เป็นบริษัทผลิตอาวุธหรือยุทโธปกรณ์เกี่ยวกับการทหารนะคะสิ่งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจแต่เป็นเรื่องความมั่นคงด้วยสามารถทำสัญญา Technology Transfer กับบริษัทใหญ่ๆไม่ว่าถ้ากลัวเรื่องความมั่นคงแล้วเสีย balance คุณทำกับทุกฝ่ายเลยค่ะ คุณทำกับอิสราเอลด้วย คุณทำกับจีน คุณทำกับไต้หวัน คุณทำกับหลาย ๆ ที่นะคะ แล้วโดย offset สัญญาแบบ offset นี้จะทำให้คุณสามารถดึงเทคโนโลยีด้านความมั่นคงเข้ามาเป็นของตัวเองได้ทั้งเศรษฐกิจได้ทั้งเรื่องของความมั่นคง เพราะว่าคุณจะมีนวัตกรรมด้านความมั่นคงเป็นของตัวเองนะคะ ดึงจากอะไรได้อีกคะ เกมนี้ high risk high return เรารู้กันอยู่แล้วมีปัญหาจีนไต้หวันเรารู้กันอยู่นะคะ นักลงทุนในไต้หวันเป็นนักลงทุนอันดับต้นของโลกในอุตสาหกรรมที่แพงที่สุด และเป็น rising star มากที่สุดของโลกคือ semiconductor ไต้หวันทุกวันนี้โรงงานผลิตอยู่ที่จีนเยอะมาก นักลงทุนนั่งกอดเงินของตัวเองแล้วกลัวทุกวันว่าชีวิตในอนาคตฉันจะเป็นอย่างไร ภายใต้ความตึงเครียดทางการเมือง เขาเล็งในการย้ายฐานการผลิต ถามว่าเราจะเป็นฐานการผลิตให้กับไต้หวันได้หรือไม่ ได้ค่ะ ถ้ามีวิสัยทัศน์ ถ้าเตรียมประเทศให้พร้อม แล้วเหมือนเดิมทำ technology transfer ค่ะ ไม่ต้องไปคิดแข่งกับไต้หวันหรอกนะคะ ในการทำชิปที่เล็กที่สุดในโลกมันไม่ทันเขาแล้ว แต่เรามีเซมิคอนดักเตอร์มันมีหลายขนาด มีหลายเรียกว่าอะไรดี หลายระดับชั้นนะคะ เราอาจจะแข่งในระดับกลาง กลางค่อนสูงได้ ระดับสูงเราไปสู้เกาหลี เราไปสู้ไต้หวันไม่ได้อยู่แล้วนะคะ นี่คือที่มาของนวัตกรรมที่อาจเกิดขึ้น กลับมาอีกฝั่งหนึ่งนวัตกรรมที่เกิดขึ้นได้ในประเทศจริงๆแล้วเรียกมันว่านวัตกรรมดีไหม คือเรื่องของเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะคะทุกคนพูดเรื่องซอฟต์พาวเวอร์โดยที่ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วจะทำอะไรกับมันดีนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะสำหรับ อนาคตของอาชีพคนไทย คือส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ของไทยให้เป็นงานและเป็นรายได้ เวลาเราพูดว่าผู้กำกับไทยหนังไทยไปไกลศิลปินไทยไปไกลในเวทีโลก รัฐเคยสนับสนุนเขาอย่างเป็นระบบหรือเปล่านะคะ เราไม่ต้องพูดถึงเกาหลีใต้นะทุกคนทราบอยู่แล้วว่าสนับสนุนอย่างเป็นระบบอย่างไร นโยบายของก้าวไกลก็คือสนับสนุนอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ของประเทศไทยให้ออกไปดังในโลกได้ ใครส่งออกได้ รัฐสมทบทุนให้ค่าลงทุนสองเท่า เป็นการสร้างแรงจูงใจ แล้วก็ต่อยอดให้ผู้ประกอบการด้านอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ของไทยเนี่ยมีเงินไปพัฒนาธุรกิจหนังเพลง ของตัวเองต่อด้วยนะคะ นี่ก็คือการทำให้ประเทศไทยพ้นจากกับดักรายได้ปานกลางผ่านคำว่านวัตกรรมค่ะ